ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีคันตีปลอมมานำเสนออีกแล้วนะครับนี่นะครับเป็นคันสปินนะครับคันรุ่นนี้นะ นี่นะครับ คันจากค่าย Ashino นะครับนี่นะ รุ่น ashino Crazy fish นะครับ นี่นะ Crazy fish นี่ครับ เป็นคันสปินนะครับยาว 6.6 นะครับ ท่อนเดียวนะแล้วก็เวท8-17 นะ นี่นะครับ เป็นดัมพุดเดิ้ลนะครับ พอดีอันตัวนี้ผมจะสั่งมา จับคู่กับ V-Bass โทยามะนะครับ เนี่ยเป็นขีบ ดำขีบแดงนี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา400กว่าบาทนะครับ นี่นะ จากแอปสินค้าออนไลน์นะครับ เป็นดัมพุดเดิ้ลนะครับนี่นะ ตัวนี้เป็นยาง EVA นะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีโลโก้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Ashino นะครับเนี่ย สีแดงๆไม่แน่ใจว่ากล้องจับไหม แล้วก็จะมีขีบแดงตรงนี้นะครับเป็นคันสปินเนี่ยแล้วก็เป็นด้ามยาง EVA นะ foregrip ก็จะเป็น ดำ ขีบแดงนะครับนี่นะครับแล้วมีโลโก้ Ashino อยู่นะครับ ตรง resist ก็ตรงนี้ก็จะมี โลโก้ Ashino อีก หนึ่งที่นะครับนี่ครับ ดำขีบแดงนะ สีคันก็จะออกสีเทาๆนะนี่นะ ดำตัดเทานะแล้วก็ขีบแดงนะ นี่ก็จะเป็นบอกขนาดนะครับ 6.6 1M เนี่ยคือว่าท่อนเดียวนะ 6.61 เนี่ย แล้วก็จะมีละเวทอยู่ที่8-17 นะอันนี้น้ำหนักเหยื่อนะ7-21 กรัมนะครับ นี่นะครับเรามาดู ไกด์เลยนะครับ ไกด์ก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีของ Ashino ด้วยนะ ashino Crazy fish นี่ครับไกด์ที่ให้มาคันสปินนี่ให้มาอยู่8ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคันเบสนี่จะน่าจะอยู่ที่10ตัวนะ นี่นะครับไกด์ สวยๆเลยนะ ตัวนี้เวท8-17 นะ ความแข็งก็จะประมาณ ค่าย BPO นะครับประมาณคันแอร์เกียร์ นี่ตัวไกด์ตัวปลายนะ8 8-17 นะครับ นี่ครับ สวยนะ เดี๋ยวนภัสจะเอาท่อลายยางมาหุ้มอีกนะ แล้วก็จะใส่ตัวปิดท้าย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะมาจับคู่กับวีแบทโทยามะนะครับดำขีบแดงเหมือนกันนะ น่าจะเข้ากันดีนะ เดี๋ยวคอยดูนภัสนะครับนภัสจะเอาไปตกปลาช่อนข้างทางนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดู ลายไกด์นะครับว่าไกด์ตรงดีไหม นี่นะครับ ไกด์เรียงมาได้ตรงสวยดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ความแข็ง ปลาย ก็ เด้งดีใช้ได้นะครับ นี่นะคัน ashino Crazy fish นะครับ นะท่านไหนสนใจก็ซื้อได้ตาม สินค้าออนไลน์นะ เดี๋ยวให้นภัสหาตลาดได้ก่อนนะ เดี๋ยวนภัสจะเอามาขายนะครับ เป็นคันสปินนะ สวยๆเลยนะ ที่นภัสชอบคัน ashino เพราะว่าหนึ่ง คัน ashino จะไม่ห่วงไกด์นะ ไกด์จะให้มาเต็มระบบเลยนะ แล้วก็จะเป็น คันก็จะเป็นคันที่เล็กนะ คัน ashino นี่ เล็กเบานะครับ เนี่ยคันตัวนี้ก็ตรงนี้ก็อยู่เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ9มิลนะครับ9มิลนิดๆนะ นี่มันเล็กนะ นี่นะครับถ้าเทียบกับนิ้วก้อยนะ เห็นไหมนภัสเลยชอบนะครับ ชอบตรงที่คันเล็ก คันเรียวเล็ก แล้วก็ไกด์ให้มาเยอะเนี่ยสปินก็ให้มา8ตัวเลยนะ ถ้าเป็นคันเบสนี่10ตัวเลยนะ คือว่าไม่ห่วงไกด์นะ แล้วก็เป็นคันราคาประหยัด แต่ว่าคุณภาพใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ สวยงามนะ จะเป็นออกดำๆเทาๆนะ ตัด จิบแดงนะ นี่ สวยงามนะครับ นะท่านไหนจะซื้อได้นะครับคัน ashino นี่นะ แต่ว่าต้องซื้อในราคาคันที่ประมาณนี้นะ แล้วราคาประมาณนี้นะ ถ้าต่ำกว่านี้จะมีตัวถูกๆ100 200อะไรนะ อันนั้นไม่แนะนำนะ เพราะว่าคันมัน ไม่ใช่คันกาไฟนะ มันคันมันจะย้วยนะ อันนั้นอ่ะมันจะเวทจะไม่ตรงนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าแนะนำก็ซื้อประมาณ400 500 อยู่ประมาณนี้ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะได้คันที่ เวทตรงนะครับ แนะนำนะ คัน ashino นะ ashino นภัสยังเจาะตลาด ashino ไม่ได้นะ ไม่งั้นจะได้ เอามาขายอีกนะ นี่นะครับ สวยงามนะ ไกด์เลี้ยงมาสวยนะ คันเรียวเล็ก นี่เราให้ดูรูปลักษณ์ความสวยงามนะ นี่ คัน ashino Crazy fish นะครับ สวยงามนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ตามยาวเลยนะ ถุงที่ ใส่มาก็จะเป็นถุง จะไม่ใช่ถุงผ้านะเนี่ยเป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะ แต่เราไม่เน้นถุงอยู่แล้วนะสำหรับนภัสนะ เอาแค่คันเบ็ดก็พอละ เป็นคันราคาประหยัดก็เลยจะลดถุงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพดีนะนภัสใช้มาหลายตัวแล้วนะของ Ashino นะ ชอบคันมันเล็กดี เบา ตีสนุก นี่นะครับ ashino Crazy fish นะครับ นี่นะ แล้วก็ นานาท่านไหนจะซื้อก็ซื้อได้นะครับคันนี้นภัสไม่มีสปอนเซอร์ของค่ายนี้นะ แต่ว่า ชอบนะ ชอบการส่วนตัวนะ ราคาประหยัดแต่ว่าคุณภาพนี้ใช้ได้เลยนะ ของ Ashino นี่ทำมาสวยทุกตัวเลยนะ นี่นะครับ โอเคนะครับเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับ ตัวนี้ก็เป็นคัน ashino Crazy fish นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ นานาที่ทุนทรัพย์ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอยากได้คันดีๆ ไว้ใช้สักคันหนึ่งก็ ashino Crazy fish ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากแชร์ฝากช่วยดันด้วยนะครับ ให้ดังๆอีกสักคนหนึ่งนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ